ลูกใหญ่สมบูรณ์มากเลยจ้ะ นี่เลยจ้าเพื่อนๆจ๋า โอ้ยมันลูกใหญ่ <laughs> ลูกใหญ่แท้นี่เหมือนฟักทองเลยเนาะ เป็นๆรูปก็แตกต่างกันไปจ้ะอันนี้เป็นรูปหัวใจเด้อ อันนี้ก็เป็นรูปแฝดๆภูมิใจภูมิใจเราปลูกแบบไร้สารไร้ยานะคะแต่ว่ามันเป็นดินอินทรีย์จ้ะ สวัสดีค่ะจากผักกาดหอมสวีเดนค่ะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บสตรอเบอรี่หรือว่ายูยูบะในภาษาสวีดิชนะคะ ที่สวนเล็กๆแบบพอเพียงของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในตะข่ายนะคะเพราะว่าตอนนี้ผักกาดหอมอยู่นอกตะข่ายค่ะ เออนับได้ก็สุกประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ลูกนะแต่ว่าเราจะไม่เก็บทั้งหมดผักกาดหอมจะเลือกเก็บเอาสุกๆก่อนนะคะชมรอบๆก่อนเนาะเพราะว่าคุณเลมโบ้ทำประตูให้ด้านโน้นจ้ะ ค่ะ นี่นะคะเดินไป รอบๆนะ <laughs> นู่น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 สุกแล้วค่ะสุกแล้ว อ่าดู คือผักกาดหอมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเห็นชัดหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นเงาของใบบังดูค่ะ หูย อันนี้ก็ใหญ่ป๊าดสุกอย่างน้อยนี่ <laughs> บางทีก็ด้านบนเขาดูแดงนะแต่ว่า ด้านล่างเขาเป็นสีชมพู มันไม่สุกฉ่ำ ค่ะเพราะมันต้องให้ถูกแดดเต็มที่นะคะนี่ ป๊าด <laughs> นู่นค่ะ สุกเร็วค่ะโอ้ยลูกริมนู้นเดี๋ยวไปดู สุกเร็วนะคะเพราะว่าแสงแดดค่ะ นู่นค่ะ ติดตะข่าย มองชัดหรือเปล่า เออ ชมด้านนอกนิดนึงค่ะ โอ้ยดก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 ป๊าด <laughs> นี่ สุกแดงนู่นค่ะรูปหัวใจ แฝดอืม หูย ลูกสวยค่ะนี่อันนี้คือแดงแบบว่าสุกทานได้เลย เห็นไหมคะเขาเขาวางอยู่กองฟางน่ะ เขาจะ ลูกผิวสวยค่ะ ไม่เปื้อนดินเขาไม่เปื้อนดินจ้ะ การหอมวางกล้องไม่ถนัดนะคะ เพราะว่า ไปตรงไหนก็มีแต่ลูก ค่ะ ลูกแดงเต็มเลย นี่เราได้สามลูกแล้ว อืมลูกนี้ สุกแดง ดูค่ะเพื่อนๆสี่ลูกละ นี่เอาไหม นี่ลูกนี้ก็สุกจ้ะ โอ้ย ดูจ้าเพื่อนๆตรงนี้อีก แสงแดดแรงค่ะมีเงานะคะภาพอาจจะไม่สวยต้องขอโทษทีค่ะ อืม นุ่นด้วยนุ่นด้วย แสงแดดมันแรงค่ะ มันจะสุกเร็วนะคะ เราจะเลือกเอาแต่สุกฉ่ำๆแบบนี้ก็สุก อืมที่ฉ่ำเลยค่ะ ซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมอยู่ใต้ฟางค่ะ โอ้ย ได้แล้วได้แล้ว เดินออกมานอกมุ้งและมามองเห็นอีกนะคะสองลูกช่ำๆเลยค่ะเดี๋ยวต้องย้อนเข้าไปอีก เจอแล้วจ้ะ นี่นี่นี่ อือหือ หูยยังกับฟักทองเลยจ้ะเพื่อนๆ โอ้ย นอกเวลานิดนึงนะคะคุณเลมโบ้ให้เก็บผักชีลาวมาใส่ ต้มมันฝรั่งใหม่วันนี้เราจะทานปลาในในไอ้ป๋องกันเขาเรียกซิลโพโทติส Varsågod älskling <laughs> พ่อครัว นี่เลยจ้าเพื่อนๆจ๋า โอ้ยมันลูกใหญ่ <laughs> ลูกใหญ่แท้นี่เหมือนฟักทองเลยเนาะ เป็นๆรูปก็แตกต่างกันไปจ้ะอันนี้เป็นรูปหัวใจเด้อ อันนี้ก็เป็นรูปแฝดๆ ปลูกแบบไร้สารไร้ยานะคะ ก็เป็นดินอินทรีย์ ที่เราไปเอามาจากคอมมูนน่ะ ที่มีรัฐบาลจำหน่ายนะคะก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นแล้วค่ะ ภูมิใจค่ะเดี๋ยวสนุกแน่เพราะว่าตอนนี้สุกแดง จ่อคิวแล้วค่ะอีก วันสองวัน ก็เดี๋ยวฉลอง midsommar ค่ะคุณย่าแล้วก็ลูกๆของคุณเลมโบ้หลานมาค่ะ มาฉลองดอกไม้บานกันในสวนเรานะคะได้ทานสตรอเบอรี่ด้วยเดี๋ยวทำมงกุฎสวมหัวกันด้วยค่ะก็ เป็นปาร์ตี้เล็กๆในครอบครัวนะคะทางสวีเดนเขาก็จะเป็นวันแดงวันหยุด ทุกคนก็จะ happy ค่ะ ทุกชนชั้นลูกเด็กเล็กแดงชอบมีการเต้นระบำจัดปาร์ตี้นอกสถานที่นะคะ จัดออดอกมงดอกไม้ ทำเป็นมงกุฎ ค่ะ เขาก็จะฉลองกัน นาด้วยอันนี้แหละสตรอเบอรี่นี่แหละ แต่ปีนี้เราก็โชคดีที่เราไม่ต้องซื้อนะคะ โอ้ย ลูกใหญ่สมบูรณ์มากเลยจ้ะ ได้สตรอเบอรี่แล้วค่ะทีนี้เรามาชิมกันจ้า มาดูกันเอาลูกฉ่ำๆนี้ลูกไม่ใหญ่ลูกใหญ่ๆเดี๋ยวเอาไว้ทานกับคุณเลมโบ้ อู้ หวานกรอบ อืม อืมสุดยอดเลยค่ะ อีกลูกอีกลูก <laughs> คุณเลมโบ้ต้มมันฝรั่งอยู่ มันสุก มันหลุดเข้าปุ๊บเลย <laughs> นี่ อืม อืม อร่อยอร่อยค่ะ อืม อืม โอ้ ชื่นใจ ค่ะ พออยู่พอกินและพอเพียงค่ะ ปลูกพืชผักไว้กินตามฤดูกาลไร้สารไร้ยานะคะ ถึงไม่สวยไม่งามแต่ดีต่อสุขภาพค่ะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามให้กำลังใจกับช่องเล็กๆของผักกาดหอมเสมอมาจ้า จ้า เดี๋ยวผักกาดหอมจะทานเผื่อนะคะค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า